สวัสดีค่ะทุกท่านท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะพีสุพิษทองแบนไตนะคะพาทุกท่านมาโซกี้ซูม on tour นะคะกับโซกี้แฮทคอนโดมิเนียมแห่งนี้นะคะแถวแถวสีประยานี่เองค่ะแล้ววันนี้นะคะพาทุกท่านมาพบกับคุณสุรัมภาฤกษ์ฤดีกุลค่ะหรือว่าเจหลินนะคะซึ่งเธอก็ได้ร่วมธุรกิจกับบริษัทซิงเถียนมาประมาณหนึ่งปีเศษๆแล้วนะคะแล้วก็ทุกวันนี้นะคะอาการที่เคยปวดหลังขาชานะคะหรือที่เรียกว่าอาการกระดูกทับเส้นแล้วอาการซึมเศร้าดีขึ้นมากเลยค่ะแล้วก็ทุกวันนี้นะคะเจอความสุขแล้วก็กล้าไหมคะที่เอายาไปคืนคุณหมอด้วยอะค่ะเพราะว่ามีใครที่ทำแบบนี้ได้แล้วก็ได้เริ่มบอกต่อแนะนำอุปกรณ์ต่างๆให้ทุกท่านได้ดูแลสุขภาพค่ะแล้วตอนนี้นะคะเธอสามารถมีรายได้หลักหมื่นต่อเดือนในวัยเจ็ดสิบหกค่ะพร้อมหรือยังคะอ่ะถ้าพร้อมแล้วตามมาเลยค่ะ ที่นี่นะคะก็เป็น คุณสุรัมภานะคะอยู่ที่นี่ค่ะ สวัสดีน้องหลินนะคะหรือที่เราเรียก ในชื่อของคุณสุรัมภาฤกษ์ฤดีกุลนะคะหรือเราชอบพูดกันว่าน้องหลินนั่นเองค่ะท่านนี้สบายดีนะคะค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวจะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตนะคะให้เจเล่าประสบการณ์ต่างๆแล้วก็แบ่งปันสุขภาพให้กับสมาชิกชาวซิงเถียนทุกท่านได้รับชมกันค่ะขอเริ่มถามนะคะเจรู้จักบริษัทซิงเถียนเนี่ยได้ยังไงล่ะคะ
ก็พอดีบังเอิญก็ไปนวดที่เอ่อวัดจนาวาสพอดีเจอคุณหน่งเข้าไปทักทายนั่งกินอาหารเจร้านอาหารเจ
ค่ะ
เสร็จแล้วคุณหน่งก็ถามบอกว่าทำไมนั่งแล้วหลังโก่งอ๋อเออพอดีน่ะมันปวดหลังกระดูกทับเส้น
ค่ะ
ไปหาหมอตั้งหลายครั้งก็ไม่หายก็ก็ก็เอาแต่ยาแก้ปวดมากินก็กินแล้วก็ไม่ไม่หายดีเลยทรมานมากเลยคุณหนองเราบอกลองไปใช้ดูไหมที่ซินเทียนมีเครื่องการแพทย์อ่ะเขาใช้แล้วดีขึ้นเลยคนที่เอามาพึกเอามาพักยังหายบอกว่าเหรอจริงหรือเปล่า
ค่ะ อ๋อ
ก็ลองลองตามไปดูก็
ค่ะเอ่อเจ๊ได้มาทดลองตามที่พี่โหน่งแนะนำไหมคะที่บริษัทซิงเถียนนะคะ
ไปค่ะก็เราก็ ไม่เคยรู้ทางแล้วก็ไปไม่ไม่กล้ามาคนเดียวก็เรียกเพื่อนไปเพื่อนก็ไปด้วย
อ๋อไม่กล้ามาคนเดียว ค่ะ อ่าแล้วก็เลยได้มาทดลองนะคะ
แล้วก็ แล้วแล้วแวะมาทดลอง
อ่าค่ะแล้วพอเจ๊หลินมาถึงที่บริษัทอะค่ะรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะสถานที่เป็นยังไงน่าเชื่อถือไหมคะ
น่าเชื่อถือค่ะถ้าไม่ไปดูก็ไม่รู้ไปดูแล้วอู้น่าเชื่อถือแล้วก็
อ่ามาถึงแล้วเจ๊ได้ทำอะไรบ้างไหมคะ
มาถึงก็ไป ทุกอย่างสะดวกมากเลยกินเรากินเจก็กลางวันก็เลี้ยงเจ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ได้ไปด
แล้วก็ได้ไปดูแคลอรี่ด้วยใช่ไหมคะชั้นสองไปวันที่มีกิจกรรมพอดีใช่ไหมคะ
ู จะ เออใช่ไปวันที่มีกิจการด้วย
อ๋อ วันนั้นเราก็มีกิจกรรมบรรยาย
บรรยาย
ที่ชั้นสามใช่ไหมคะก็จะมีเขามาแบ่งปันสุขภาพ
ที่ชั้นสามค่ะ
หลังจากนั้นก็ได้ไปทดลองใช้เครื่องใช่ไหมคะ
หลังจากนั้นใช่ขึ้นไปใช้เครื่องที่ชั้นชั้นสี่
อ่า ใช้แล้วเจ๊รู้สึกเป็นยังไงคะ
ใช้แล้วก็ รู้สึกจะดีดีขึ้นเลยเบาเยอะเลยอ่ะบนหลังเบาตัว
เบาตัวเลยใช่ไหมคะแล้วตัดสินใจซื้อ
ก็ตัดสินใจซื้อเลยกับเพื่อนซื้อที่
ค่ะ รับอะไรไปบ้างคะวันนั้น
วันนั้นก็รับเอ่อที่ใส่ใส่เครื่องหนึ่งก็ที่ตัวสั่นตัวสั่นแล้วก็มีที่นอนร้อนแล้วก็มีที่เอ่อที่
อ่ามีตัวสั่นอ่าแล้วก็มีที่นอนร้อนตัวนี้อ๋อ แล้วก็มี โสม
สมแล้วก็ที่ฝัง
ชงน้ำร้อน
ฝังเข็ม
แล้วก็เอนไซ
เอนไซม์ด้วยซื้อซื้อคู่กันก็ได้มีราคาถูกด้วยซื้อคู่กับเพื่อน
ม์ใช่ อืม โอ้เยี่ยมมากเลยค่ะ
ก็มีราคาถูกขึ้นซื้อสองคู่
แล้วทำไมถึงอ่าตัดสินใจซื้อกลับมาใช้ล่ะคะ
ก็ใช้แล้วดีอ่ะดีขึ้นดีขึ้นก็เราก็เชื่อถือได้ได้อ่ะถ้าเอ่อใช้ใช้ดีขึ้นรู้สึกโอ้โหสบายเบา
เบาใช่ไหมคะ แล้วด้วยความที่ก็ไกลเนาะ
แล้วก็ อืม ใช่ก็กาย
ที่พักกับบริษัทอืมก็ถือว่าคุ้มค่ากว่าเซฟเงินด้วย
คุ้มค่ากว่า ใช่
<laughs> ไม่ต้องจ่ายค่าแท็กซี่ค่ะ
แล้วก็เอามา เอ่อมาใช้ที่บ้านมันสะดวกก่ว่าซื้อมาใช้ที่บ้านสะดวกกว่าใช้วันสองสองครั้ง
ใช อ่าแล้วเจ๊ใช้ใช้ยังไงคะใช้วันละกี่ครั้งคะ
วันหนึ่งสองครั้งสามครั้งเออ
สองครั้งโอ้
แล้วก็กินเอนไซม์ด้วยเออก็จะได้ผลเลยมามาใช้ไม่กี่ครั้งก็ไปบริษัทแล้วก็กายเอออยู่ที่บ้านมันก็สะดวกกว่าใช่ไหม
ค่ะ รู้สึกสบายอืมสบายตัวขึ้นค่ะใช้ทุกวันนะคะวันละสองครั้งแล้วก็ต่อเนื่องอาการที่มีอยู่อะดีขึ้นมากเลยค่ะต้องทานยาแก้ปวดถูกไหมคะแล้วก็พอใช้แล้วก็ไม่ต้องทานแล้วก็รู้สึกอ๋อมีผ่าตัดด้วยนะแต่ว่าก็ไม่ต้องผ่าแล้วแล้วทำไมถึงต้องผ่าตัดอะคะเพราะว่าคุณหมอแนะนำหรือว่าอยากผ่าเองหรือว่าปวดจนทนไม่ไหวคะหรือยังไง
ใช้ทุกวัน ใช้ทุกวัน ดีขึ้นดีขึ้น ปวดก็ทีนี้ก็ทนไม่ไหวแต่ทีนี้ก็ว่าจะผ่าก็กลัวกลัวหมอหมอบอกว่าจะติดเตียงหรือเปล่าก็ไม่รับรองนะ
ค่ะ อ๋อห้าสิบห้าสิบใช่ไหมคะ
ก็ไม่ไม่อยากไม่ ไม่ไม่ไม่อยากจะผ่าพูดจริงๆเนาะ
ค่ะ
หมอก็เอายามาให้กินยาแก้ปวดโอ้โหดูยาแล้ว <chuckles> บอก
ทานเยอะไหมคะตอนนั้นยาเยอะไหมคะที่ทาน
ยาแก้ปวดยาแก้ปวดทานเยอะแล้วบอกโอ้โหกินแล้วก็ได้ยินเขาบอกกินนานๆเข้ามันจะไตไม่ดีก็ยิ่งโอ้โหยิ่ง
อ๋อ อ๋อค่ะ
กลุ้มใจเลยทีนี้บอกว่าโอ้อยากจะไม่อยากอยู่อยู่มันมันทรมานจริงๆนะ
อ๋อโอเค
เลยเลยตัดสินใจมาซื้อเตียงเลยเราเราดีกว่าที่ว่าผ่าผ่าตัดผ่าตัดขึ้นมาแล้วก็ไม่รู้ติดเตียงยิ่งแย่เลยทีนี้
ด้วยความที่อยากอยากสุขไม่อยากปวดหลังค่ะแล้วก็เอ่อรู้สึกไม่อยากผ่าตัดเพราะว่าเจ๊บอกว่าถ้าผ่าตัดแล้วเนี่ยกลัวจะเป็นภาระลูกหลานแล้วต้องมาดูแลแล้วก็ช่วงนั้นก็เป็นเหมือนลูกๆก็ต้องทำงานประจำใช่ไหมคะ
กว่า เออ ใช่ กลัวจะเป็นภาระ ใช่ใช่
ก็เลยมีความกังวลเจ๊ก็เลยตัดสินใจซื้อเตียงนะคะพอซื้อเตียงมาใช้แล้วชีวิตก็เปลี่ยนไปแล้วตอนนี้เปลี่ยนไปแบบไหนบ้างอะคะ
ใช่ อืม เดินไปก็แข็งแรงขึ้นอ่ะเดินเดินเหินก็ไม่ไม่เมื่อก่อนเดินไม่ได้เลยมันเจ็บปวดมันทรมานคล่องขึ้นเมื่อก่อนไปสถานธรรมก็
ค่ะ เดินคล่องขึ้นไหมคะ
รอให้เขาทำให้เรากินตอนนี้เราก็เออรู้สึกว่าแข็งแรงขึ้นก็ไป
ทำกับข้าวให้เขาทาน
ทำผัดข้าวให้กินผัดก๋วยเตี๋ยว
อืม
<laughs> ให้เขากินเขาเลยบอกทำไมชีวิตตอนนี้เออไม่เคยเลยทุกทีจะไปนั่งรอเขาทำมาให้กินแต่ตอนนี้ไปทำให้เขากินสักครั้งก็ดีใจเขาเลยบอกว่า
ดีจังค่ะ ค่ะ ค่ะ เยี่ยมเลย
สุขภาพดีขึ้นก็เราก็ทำได้อย่างเงี้ยนะไปใช้แล้ว
ค่ะ ค่ะ แล้ว เอ๊ะ เคยเห็นตอนที่ไปบริษัท เจ๊ยังมาเต้นกับคู่กับหนูเลย ใช่ไหมคะตอนนั้นรู้สึกเป็นยังไงคะ
ใช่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  ตอนนั้นก็รู้สึกเป็นก็รู้สึกว่าอยากทำอะไรใหม่ๆอะไรที่ไม่ไม่เคยทำแล้วก็ไป ก็ขึ้นสะพานลอยทุกทีกลัวสะพานลอยที่สุดวันนั้นเต้นเสร็จเหนื่อยยังข้ามสะพานลอยได้เลย
โอ้ ดีมากเลยค่ะ
ก็เนี่ยมีความสุขมากก็เออคิดไม่ถึงว่าทำไมเราตอนนี้
อา
<laughs> เป็นอย่างนี้
ค่ะ ก็เป็นเพราะว่าขึ้นสะพานลอยได้ ทำอาหารให้คนอื่นทานได้ แล้วก็เต้นได้ด้วยค่ะทุกคน ก็เลยเป็นเหตุผลที่ตัดสินใจรับเตียงโซกี้มาใช้ต่อที่บ้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนนะมีชุดเล็กจะใช้กับพื้นปูเสื่อโยคะ แล้วก็ต้องมาลุกวางและเสร็จก็ต้องเก็บใช่ไหมคะ ด้วยความที่คิดว่าเป็นห้องห้องแคบห้องเล็ก
ใช่ ห้องแคบ
ไม่มีพื้นที่
ขึ้นเยอะ
เกิดจากการที่เราได้ใช้เช้าเย็นเช้าเย็นนะคะแล้วก็สบายๆแต่ได้ข่าวว่าครั้งแรกที่มาส่งเตียงเนี่ย
เช้าเย็นก็อยู่อยู่บ้านมันสะดวกกว่าเราซื้อมา
นอนถึงตีสามเลยนะคะ ที่เตียงเนี้ย จริงไหมคะ
<laughs> ใช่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 
<laughs>
นอนหลับตีสามตื่นขึ้นมาโอ้ยตีสามหรือเปล่า <laughs> หลับสบายยิ่งเตียงยิ่งดีเตียงยิ่งดีแล้วเราอาบน้ำเสร็จแล้วมาอบเนี่ยโอ้รู้สึกมีความสุขมากเตียง
โอ้สบายใช่ไหมคะ ว่าจะลองเตียงใหม่ <laughs> ค่ะ
จะ ฉลองเตียงใหม่เลย
พอมีเตียงปั๊บใช้สบายค่ะ ไม่กังวลไม่ต้องเก็บก็เลย
เออไม่ต้องลุกขึ้นลุกลงเออหลับยาวเลย
หลับยาวนั่นเองค่ะ แล้วตอนนี้ล่ะคะ ตั้งแต่เจมีใช้เตียงโซกี้อยู่ที่ห้องเนี่ย เจ๊ยังได้ไปหาคุณหมอไหมคะ
ก็ไปอยู่ไปหมอนัดเดือนไปทีหนึ่งนะ
หกเดือนไปหนึ่งครั้ง
หกเดือน หนึ่งครั้ง
หรือหนึ่งป
แล้วหนึ่งปีทีนี้เลยบอกว่าไปหกเดือนครั้งหนึ่งดีกว่าแต่เดี๋ยวนี้ก็ไปไม่ได้เอายามากินยาแก้ปวดก็ไม่ได้ไม่ได้กินเลยตั้งแต่มาใช้โซกี้นี่ไม่ไม่ได้กินเลยทั้งถุงก็เอาไปคืนหมอ
ี อ๋อ ค่ะ คือหมอหกเดือนไปหนึ่งครั้ง
หกเดือนหนึ่งครั้ง
แล้วก็รับแค่วิตามินบำรุง
แค่วิตามินกับกับแคลเซียม
แล้วก็แคลเซียมนะคะ
ยาแก้ปวดไม่ไม่ไม่ต้องไม่ไม่ทานแล้ว
ไม่ไม่ทานอีกเลยกล้ามากนะคะ ที่ไปเอายาคืนคุณหมอ
เอาไปคืนหมอเลย
หนูไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นใครคนไข้คนไหน เอ่อ หรือผู้ป่วยคนไหนที่เอายาไปคืนคุณหมอเลยค่ะ
เออไม่ได้กินสักเม็ดเลยตั้งแต่ไม่ไม่ต้องกินบอกว่าเออก็มาใช้ที่ซินเทียนโซกี้นี่ใช้แล้วดีขึ้นก็เหรอ
เป็น ค่ะ อ๋อ แล้วคุณหมอตอบว่าไงคะ
คุณหมอแต่ว่าถ้ามีดีอย่างนี้ก็แนะนำคนที่หน้าห้องคนที่ปวดกันเยอะเลยไปแนะนำหมอจะได้ไม่เหนื่อย
โอ้โห เจ๊ก็ได้แนะนำเพื่อนไหมคะ
<laughs> ได้แนะนำมาค่ะ
ค่ะ แล้วที่เจอ
แล้วก็เจอเจอเพื่อนเพื่อนเออพอดีหาหมอเสร็จแล้วเจอเพื่อนคนนี้เขาต้องเข้าไปหาหมออีกตั้งสองชั่วโมงรอเขาตั้งสองชั่วโมง
อื
แล้วพอดี
ม
หิวใช่ไหม
อ๋อหิว <chuckles>
พอดีหิวพอดีเราหิวเราเลยเลยออกมาหาร้านหนึ่งที่ไม่เคยเกิดมาไม่เคยเข้าเลยหาที่นั่ง
หาที่นั่งเออหาที่นั่งรอค่ะ
เออนั่งรอแล้วก็ไม่เคยเข้าร้านนี้เลยว่าเออเราลองเราเข้าไปดูหาอะไรกินมันหิวอ่ะเนาะ
ค่ะ
ก็เข้าไปก็สั่งไอ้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 ชาไข่มุกไงชาไข่มุก
ค่ะ ชาไข่มุก
แล้วก็แล้วก็ไอ้ไอ้น้ำเค้กชิ้นหนึ่ง
ขนมเค้ก
โอ้มีความสุขมากบอกว่าไม่เคยเกิดมาแก่ป่านนี้ยังไม่เคยเลยว่าเออวันนี้เราได้มีความสุขตั้งรอเพื่อนเพื่อนสองชั่วโมงเลยได้มากินมันหิวยังไงแล้วเลยโอ้เราสั่งได้อย่างนี้ก็ไม่เคยเกิดมาไม่เคยเลยจริงๆบอกเออมี
ไม่เคยกิน ค่ะ ค่ะ ก็อะไรที่ยังไม่ได้เคยได้ทำ
แล้วก็ไม่
ก็ได้ทำนะคะทุกท่าน
เออได้ทำเลยเนี่ย
แล้วก็เป็นร้านกาแฟ
ร้านกาแฟ
แบบสมัยใหม่ด้วย
สมัยใหม่
คนรุ่นนี้ก็ทำ ทำผิดทำถูกแล้วค่ะแต่ก็ดีที่ได้มีโอกาสไปได้ทดลอง
เออ ใช่
เพื่อนเพื่อนตามมาไหมคะ?
เออเลย เพื่อนก็ตามมานะคนนี้พอพาไปใช้ดูว่าเออเขาก็ปวดกระดูกทับเส้นก็ไปหาหมอเดียวกันไง
ค่ะ อ๋อค่ะ
ทีนี้เขาคนสุดท้ายก็รอเขานานอย่างนี้ไงทีนี้เลยบอกลองไปใช้ดูไหมเขาบอกเลยเลยตามมาตามมาใช้แล้ววันนั้นก็มาครั้งครั้งหนึ่ง
ไปที่บริษัทซินเถียนค่ะ
ไปที่บริษัทสินเทียน แล้วก็ไปใช้ดูเขาเออใช้แล้วก็เลย เลยตัดสินใจใหม่ครั้งหนึ่งซื้อเลย
โอ้ ซื้อเลยอ๋อวันนั้นใช่ตามไปส่งที่บ้านด้วยนะคะทุกท่านไปสอนวิธีการใช้ด้วย
แล้วยังเอาเครื่องไปส่งถึงบ้าน ไปตามไปส่งที่บ้านเลยอ่ะ
เยี่ยมมาก เห็นไหมคะว่าวัยนี้ทำอะไรก็ทำได้
<laughs>
อ่า มีความประทับใจอะไรในตัวผลิตภัณฑ์โซกี้ไหมคะ?
ก็ประทับใจดีเพราะว่าสุขภาพดีขึ้นแล้วกับก็เช
อา อันนี้ใช่ค่ะพิสูจน์ได้เห็น
<laughs> สะพานลอย สะพานลอยก็ข้ามได้ก็เลยไม่กล้าจะมองอะไรเลย
อา ค่ะแล้วแบบเคย เคยบอกว่า อืม หิ้วเครื่องสั่น หนึ่ง เครื่องขึ้นรถอะค่ะ ทำได้ยังไงคะ?
ไม่รู้แต่อยู่ๆทำไมหิ้วขึ้นไปหิ้วขึ้นหิ้วลงขึ้นรถเมล์ไปยังยังไปต่อรถอีกขึ้นขึ้นลงลงนะ
ค่ะ คือน้ำหนักเครื่องสั่นสะเทือนข้อเท้า
บอกว่า
เจ็ด กิโลนะคะท่านผู้ชม
เออทำไมยังคิดคิดไม่ถึงว่าเราหิ้วได้ขึ้น
ค่ะ อ๋อเยี่ยมมากเลย
รถอย่างสบายเลย
แสดงว่าแข็งแรงขึ้นจริง ๆ แล้วเคยเคยแบบครั้งหนึ่งเห็นบอกว่าหกล้มด้วย
แล้วแกคิดไม่ถึง หกล้มใช่จะวิ่งไปจะไปขึ้นทิ้งจะไม่
เป็นอะไรไหมคะตอนนั้น?
ไม่เป็นไรรีบลุกขึ้นเลย
อ๋อแบบล้มปั๊บลุกเลย <chuckles>
<laughs> บอกว่า ลุกเลย เออรถก็บอกไม่ต้องเออนั่นรถรออยู่ไม่ต้องรีบรอป้า
อ๋อ
ก็เออเลยไปก็ ลุกทันทีเลย
อ๋อถ้าเป็นเมื่อก่อน
<laughs> กลัวว่าจะไม่ทัน
ถ้าเป็นเมื่อก่อนคิดว่าล้มแบบนี้จะเป็นยังไงคะ?
สงสัยแย่เลยลุกไม่ไหวลุกไม่ไหวแน่ลุกไม่ไหว
<chuckles> ใช่ค่ะ อันนี้คือใช้แล้วแข็งแรงขึ้นจริง
เออเราลุกทันทีเลยนะวันนั้น
ๆนะคะ ค่ะเยี่ยมมากค่ะ
ก็ไม่นานนี่เองอ่ะ
ค่ะ
ยังกล้าไปถึงสิ่งเถียงบอกทำไมยังไปได้ <laughs> มันลุกได้ก็ไปได้ดิ
อ๋อ แล้วดีไหมคะ
ทำได้
เอ่อ รู้สึกว่าตอนนี้อายุ เจ็ดสิบหก แล้ว แต่ยังทำอะไรได้ตั้งหลาย ๆ อย่าง แล้วก็แถมมีรายได้หลักหมื่นนะคะ รู้สึกเป็นยังไงคะ?
ก็เมื่อก่อนไม่เคยจะจะจะทำอะไรได้ตอนนี้ทำได้ตรงนี้หลักเดือนหนึ่งหลักหลักหมื่นเนี่ยก็ดีใจลูกเองสงสัยว่าโอ้มาหาเงินได้อายุป่านปูนนี้ <laughs> ว่าเออก็ดีใจตัวเองก็ดีใจเทียนก็มีความสุข
ค่ะ อา เห็นลูกก็มารับมาส่งแล้วเดี๋ยวนี้
ไปเป็นกันเอง ลูกมารับมาส่ง
อา ดีจังเลย
แล้วนี่เจก็มีข้าวเจให้ทำข้าวกล่องให้แล้วก็มีกาแฟอะไรไปถึงสบายเป็นกันเองหมดเลยพวกพนักงานที่มาบริการดีมาก
ค่ะอ๋อ ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ชม
บริการดี
<chuckles> ค่ะทุกท่านนะคะถ้าเกิดว่าเราอายุเยอะแล้วอย่าไปท้อแท้สิ้นหวังนะยังทำอะไรที่แบบแบบอย่างที่เจหลินทำยังทำได้เยอะแล้วก็เชิญไปที่บริษัทนะคะเดี๋ยวพนักงานทุกท่านก็จะคอยให้บริการค่ะเป้าหมายในอีกห้าปีข้างหน้าล่ะคะเจ๊จะทำยังไงถ้าถึงตอนนั้นก็น่าจะแปดสิบเอ็ดปีนะคะ
เออ เออ แปดสิบเอ็ดแล้วถ้าถึงตอนนั้นถ้ายังแข็งแรงอยู่ก็จะทำทำต่อที่นี่
สิงเถียนโอ้เยี่ยมมากเลยค่ะ
มันมีความสินเถียนเออ มีความสุขมากไปก็มีความสุขอยู่บ้านเฉยๆก็ไม่มีอะไร
ค่ะ
<laughs> ไปที่นั่นก็มีความสุขมาก แนะนำเราก็ได้บุญนะนะที่ว่าหายแล้วเราทรมานมาแล้วเราก็อยากจะแนะนำเขาใช้แล้วดีขึ้นอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะเยี่ยมจริงๆค่ะแล้วก็เป็นธุรกิจที่ช่วยเหมือนให้คนมีสุขภาพดีก็เหมือนได้บุญไปด้วยใช่ไหมคะ
ก็เหมือนได้บุญไปด้วยใช่
อา ใช่เดี๋ยวเงินก็ตามมาเอง
ใช่ <laughs> ต้องมี
อาค่ะใช่ให้คิดแบบนี้นะคะเพราะว่าทุกอย่างเราทำด้วยใจเดี๋ยวผลลัพธ์ก็จะกลับมาดีแล้วแบบเคยอธิษฐานขอพรใช่ไหมคะ
เออ ค่ะ ใช่ใช่ใช่ก่อนหน้านั้นเรารักษาที่ไหนก็ไม่หายที่ไหนที่ไหนหามาแล้วมันก็ไม่หายอ่ะแล้วทีนี้เราขอพรว่าเออขอให้เจอคนที่มาแนะนำไปได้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 ถูกจดแล้วอย่างเงี้ยเราก็ดีใจมากต้องขอบคุณคุณนงที่แนะนำมาด้วย
ค่ะ อ๋อค่ะแล้วก็วันนี้เองนะคะต้องขอบคุณอ่าเจหลินสุรัมภามากๆเลยนะคะที่มาแบ่งปันประสบการณ์เรื่องราวดีๆให้กับทุกท่านได้รับชมนะคะขอบคุณเจมากๆเลยค่ะ
ก็เลย อันนี้ ขอบคุณค่ะขอบคุณสินเถียนค่ะ
จากการพูดคุยแล้วก็การแบ่งปันประสบการณ์ทั้งหมดมานะคะก็เป็นบทพิสูจน์อย่างหนึ่งนะคะว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขเท่านั้นเองค่ะถึงแม้ว่าเราจะอ่านหนังสือไม่ออกนะคะหรือว่าเขียนไม่ได้นะคะแค่เราลงมือทำไม่ได้เป็นอุปสรรคแต่อย่างใดเลยนะคะเรียนรู้นะคะฟังบ่อยๆฝึกพูดบ่อยๆนะคะเข้าบริษัทร่วมกิจกรรมบ่อยๆเพียงเท่านี้ค่ะเราก็สามารถสร้างรายได้หลักหมื่นต่อเดือนได้แล้วด้วยวัยเจ็ดสิบหกค่ะไม่มีข้อแม้ในการดูแลสุขภาพนะคะขอบคุณมากๆนะคะทุกท่านที่ติดตามผ่านระบบซูมของเราในวันนี้นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ